ครับผมตากล้องมัธยานะครับวันนี้ได้มาถ่ายบัสพัดลมทีมงานพรสุวรรณนะครับผม เมรีพงษ์ไตรภัคดิ์ ลายแม่ใจน่าจะเรียกว่าลายงานเงียบไม่ก็ลายไทยครับสวยๆเลยคันนี้สามเสา โอ้สวยๆเลยคันนี้ อันนี้กล้องสั่นหน่อยไม่ได้เอาไม้ตั้งกล้องมานะครับผม ไปอยู่บุญเลิศ มีงานรุ่งอรุณนะครับผม เมรีพงษ์ไตรภัคดิ์ เอาสิ่งข้อไหนกว่า นิสสันนะครับ ขึ้นไปดูภายในกันนะครับผม เอาเลย น้ำอะไรก็ได้ รถน้ำมานะครับขอถ่ายก่อน โอ้ ดูภายในดิครับ ลองถามพี่ดูก่อนว่าเปิดเครื่องเสียงได้ไหมครับ โอ้ นี่ไงตู้พลเพิ่งไปทำมาใหม่นะครับอันนี้ สวยงามจัดจัด เรือด้วย โอ้ โอเคเมื่อกี้ผมปิดคลิปไปก่อนนะครับผมว่าเมื่อกี้ผมถ่ายภาพนิ่งนะ ลองไปถามคนขับบัสดูครับว่าเปิดเป็นเพลงธรรมดาเปิดเพลงได้ไหมครับ
เดี๋ยวยังน้ำอ่ะ
โอเค
บอกว่าเอาแบบสิ
เห็นป่ะ
พี่ครับเปิดเพลงได้ไหมครับ
ฮะ
เปิดเพลงได้ไหมครับ
เปิดเพลง
ครับ
เฮ้ยเพลงไม่ได้เปิดนานแล้วนะ
ลองดูดิ ฮะดูสมัยก่อน ไม่ครับบอกเขา
นางว่าไปรู้นายดูก่อน
ได้ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ครับ ไฟหมดแล้วครับ ฟังนอกรถครับ เบรกก็แน่นอยู่นะคันนี้บอกได้เลย
ไฟไม่ติด
มันก็ติดอยู่นะ อ๋อ
คร่าวๆจะประมาณนี้ก่อนครับใครดูบ้างครับคราวนี้ ระหว่าง เรือเนี่ยประมาณก่อนพี่